อ่ะมาเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เจอกับผมฟุกรัชชานนท์นะครับ วันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับ ดี วี ดี เป็น Limited Version นะครับของ ชัตเตอร์ กดติดวิญญาณ ในรูปแบบสองดิสนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษสุด ยังพวกเราก็ได้ดูพวกเวอร์ชั่นที่เป็นหนังมาแล้วใช่ไหม แต่ว่าอาจยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแผ่นที่สองนะครับ ถามว่ามีอะไรพิเศษ แผ่นที่สองอ่ะ แผ่นมันอยู่ในเครื่องครับ เนี่ย โอเคผมผมไม่ขอเอามาแล้วกันนะ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องผมขี้เกียจแล้ว ผมอัดคลิปแล้วนะครับ ผมไม่อยากเดินไปเอามา ประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าแผ่นที่สองเนี่ย แผ่นแรกมันเป็นตัวของ เห็นไหม อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ อืมต้องบอกอย่างนี้ว่า อ่ะผมเล่าเลยแล้วกัน แผ่นที่สองอ่ะ อ่ะผมเปิดไว้อย่างนี้แล้วกันนะ อืม แผ่นที่สองก็คือดิสเนี่ยเป็น Special Feature นะครับ Special Feature Disc ประมาณนี้ เป็นประมาณว่าเบื้องหลัง เบื้องหลังภาพยนตร์เขาจะให้ดูประมาณว่าแบบตอนที่ผู้กำกับบอกชี้นั่นชี้นี่ให้ทำแบบ แบบยังแบบไต่ไต่บันไดลงมาอะไรเงี้ยตอนหนีหนีผีอ่ะก็มีสลิงมีอะไรประมาณเนี้ยเป็นเบื้องหลังครับ ประมาณนี้แล้วกัน อืม แล้วก็ แล้วก็มีอยู่ตอนผมชอบไอ้ความคิดเห็นของทีมงานนักแสดงอะไรประมาณประมาณเนี้ย เขาคุยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมจับเวลาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง คุยว่าแบบ อ่า สมมุติว่าเปิดหนังมาใช่ไหม เปิดหนังมาก็จะพูดว่า เออ ไอตรงเนี้ยผมชอบฉากนี้ฉากนี้แบบไม่ใช่พระจริงๆมาสวดนะ เป็นพระที่จ้างมา แล้วก็สวดแบบให้เหมือนพระประมาณเนี้ย ไม่ไม่ใช่พระที่แบบนิมนต์มาที่วัดแล้ว เอ้ย ไม่ใช่พระที่นิมนต์มาจากวัดแล้วก็มาเล่นหนังหรืออะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะ เป็นเขาจ้างเขาเซตขึ้นมา แล้วก็จะพูดว่าแบบชอบฉากแบบขึ้นรถเงี้ย ต้องใช้เวลาถ่ายกี่กี่นาทีกี่ชั่วโมง เป็นวันบางทีแบบต้องวิ่งฉากนี้แบบต้องวิ่งฉากนี้แบบนานอยู่พอสมควรกว่าจะถ่ายตรงนี้ได้อะไรประมาณเนี้ย ก็จะพูดกันว่าเหมือนเป็นมานั่งกันแบบห้าคนอะมีผู้กำกับสองคนแล้วก็มีจ๋าในเรื่องก็แบบชื่ออะไรอะในเรื่องชื่ออะไรนะ ในเรื่องชื่อว่า เจนอ่ะ มีเจน มีทันอนันต์เอเวอริงแฮม มี ผู้กำกับสองคน คุณ บรรจงอะไรปิสันธนากุล ผมจำชื่อไม่ได้ครับ แล้วก็ภาคภูมิวงภูมิ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นอิงอชิตะ ก็จะเปิดหนังขึ้นมาจอเล็กๆ จอเล็กๆ วันนี้ผมพูดผิดๆถูกๆครับ จอเล็กๆ จอเล็กๆ แล้วก็ บอกว่า อ่า ฉากนี้ เหนื่อยมากอะไรเงี้ย ต้องใช้เวลาถ่ายทำต้องแบบ เซตขึ้นมาซ้อนภาพอะไรเขาก็พูดมาอะไรของเขานั่นแหละครับ ชมฉากนั้นฉากนี้หรือเหมือนพูดคุยกันแบบเหมือนแบบวิจารณ์หนังอะไรให้เราดูประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีฉากที่ถูกตัด อืม ฉากที่ถูกตัดก็คือ ในเรื่องจะไม่มี แต่ว่าเขาจะให้ดูว่ามีฉากฉากรถ รถชน ฉากในโรงพยาบาล ฉากอะไรเงี้ย ที่เขาจะแบบไม่ปรากฏในเรื่อง แล้วก็จะมีพวกรูปภาพ รูปภาพวิญญาณจากทางบ้าน จากทางทีมงานอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็ส่วนที่ผมชอบก็เป็น เป็นทางด้านของที่เป็น storyboard อะ ที่ในเรื่องเขาจะทำเป็นวิดีโอแบบ อะไรประมาณนี้ครับ ทำเป็นวิดีโอ แล้วก็สามารถดูเป็น story ที่เขียนเป็นการ์ตูนได้ แต่ถ้าจะกลับมาดูแบบเป็นหนังก็ให้กดคำว่า Angel ประมาณนี้แล้วกันครับ อันนี้ผลิต จี เอ็ม เอ็ม Picture ครับ Phenomena Motion Picture แล้ว จี เอ็ม ไทย Hub น่าจะเป็นพวกค่ายหนังบริษัทประมาณนี้ครับ สร้างชัตเตอร์ อืม เนี่ยครับ Movie Special Feature เนี่ย แผ่นที่สอง มันจะมีเสียงไทย ดี ที เอส ไทย ห้าจุดหนึ่ง ไทย สองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าใครอยากดูเบื้องหลังให้แนะนำให้ซื้อ ให้ซื้อหรือหาชุด นี้มาเก็บเอาไว้ครับ จะได้ดูเบื้องหลัง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแบบ ผมก็ถ่ายแบบวิดีโอแบบอย่างเงี้ยครับ เหมือนเป็นการถ่ายเล่นนะ แต่ว่าจะเอาข้อมูลแบบดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ โอเค อาจจะไม่มีการตัดต่ออะไรนะ อาจจะมีตัดต่อบ้างถ้าคิดอยากจะทำนะ แต่ตอนนี้ก็ดูแบบนี้ไปก่อนครับ โอเค เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า วันนี้ก็มาพอคร่าวๆแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ